โอเคครับคนดูคือตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับผมก็คือผมเนี่ยบ้านอยู่แถวแถวบางพลีของสมุทรปราการนะครับผมคือที่มันมีโรงงานเม็ดโฟมระเบิดนะครับผมอะไรประมาณนั้นนะเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนเลยนะว่าควันเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูเลยนะโอเคนะครับคนดูก็ควันก็จะเป็นประมาณนี้นะคนดูดูดิ คือเยอะมากนะมันพัดมาจากด้านซ้ายมือตรงนู้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะนู่น ด้านนู้นคือมืดตื้อๆนะน่ะ มันพัดออกมาจากหลังตึกตรงนู้นนะ ตรงนู้นเลยนะครับผม แล้วก็พัดออกมานะ ใครได้ดูข่าวก็จะรู้นะครับผมว่ามันเป็นโรงงาน อะไรนะโฟมระเบิดนะครับผมประมาณนั้นตอนนี้ไปด้านนู้นแล้ว คือตอนนี้เนี่ยมันพัดเข้าไป ทางไหนไม่รู้นะผมไม่รู้ทิศอะผมโง่เอาง่ายๆอะก็ประมาณนั้นนะครับผม พัดไปผมมาดูให้มาดูควันเฉยๆนะโอเคเดี๋ยวผมจะถามเขาก่อนนะ เนี่ยครับถอดแมสอะได้กินอะไรไหม
ได้กลิ่นครับ
กินยังไงครับผม
กลิ่นตดนะครับเหม็นๆ
<laughs> ไม่ใช่ได้กินอะไรไหมครับกินเนี่ย
เอาเหรอ กลิ่นมันสีอะครับ
ควันเนี่ยมันก็มาเป็นละลอกนะมันแล้วแต่ทิศทางลมนะว่าจะมาด้านไหนด้านไหนนะแต่ก่อนมันก็ไปด้านนู้นนะนู้นแหละแบบควันมันหันไปด้านนู้นนะแต่เดี๋ยวนี้มันก็พัดมาด้านนี้แทนนะก็ดูท้องฟ้าตรงนู้นดิ แดงก่ำเลยอะแต่ไม่ใช่ไฟนะนั่นไม่ใช่นะคือพระอาทิตย์ตกนะครับผมเพราะว่าควันเนี่ยมันพัดมาจากด้านนู้นนะคือควันอยู่นี้ใช่ไหมเนี่ยมันพัดมาด้านเนี้ย นั่นนะครับโอเคตรงนู้นนะ พัดมาจากตรงนู้นนะคือแบบตรงนู้นนะควันเยอะมากเลยดำก็คือตอนเช้าเนี่ยที่ผมตื่นมานะก็คือมันจะมีแบบพวก เสียงฮอนะบินอยู่นะบินเขาบอกว่าเขาเอาเม็ดอะไรนะเม็ดโฟมไปดับไฟนะครับผมก็ประมาณนั้นนะไม่ใช่โฟมพลาสติกนะคนละโฟมนะ เนี่ยดูดิควัน นี่คือควันนะจากด้านนู้นพัดมาด้านนี้ดูครับ โหสุดจริง เดี๋ยวผมขึ้นไปถ่ายบนกำแพงให้ดูนะคนดู นี่นะคนดูคือมันพัดมาจากด้านนู้นนะ จะสังเกตว่าควันตรงนู้นนะมันดำมากนะและมืดมากด้วยนะเดี๋ยวผมขอเถิบกันนะเพราะว่าตอนนี้ผมขึ้นมาถ่ายจากมุมสูงให้ดูนะ โอเคดูดิ คือมันพัดมาจากหลังตึกตรงนู้นนะใครที่ติดตามข่าวสารอยู่ก็น่าจะพอทราบนะครับผมว่ามันคือควันจากโรงงานกิ่งแก้วนะก็คือ กิ่งแก้วที่20เท่าไหร่นั่นแหละผมจำไม่ค่อยได้นะครับผม ก็ประมาณนั้นนะครับผม21ใช่ไหมบอย โอเคก็ประมาณนั้นนะครับผมนี่นะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่อยู่แถวนี้นะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับผม ก็ ประมาณนั้นเลยผมอาจจะหอบๆเลยนะเพราะว่าใส่หน้ากากอยู่ดูดิ เนี่ยหน้ากาก บอกคนหอบ มันหายใจไม่ออกนะเพราะว่าผมต้องการสารพิษก่อนนะเพราะว่ามันเป็นสารที่ก่อให้เกิดมะเร็งนะครับผมใครอยู่แถวนี้ก็ใส่แมสก่อนออกจากบ้านนะครับผมไม่จำเป็นอย่าออกมานะใครที่อยู่พื้นที่ใกล้ๆก็อพยพเลยครับเพราะว่าตอนนี้พี่ก็จะอพยพเหมือนกันนะครับผมโอเคครับ ก็ประมาณนั้นนะนี่เลย ดูใครอยากชมอีกนะ เนี่ยโอ้โห ควันเยอะจริงนะพัดไปด้านนู้นเลยแหละแบบเยอะมากนะ ดูดิ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเพราะว่าไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม
อย่าพึ่งนะครับ
อ่ะ
ก่อนรับชมนะครับฝากติดตาม TOON BK ด้วยนะครับ
โอเคครับผมก็ประมาณนี้ฝากไปติดตามช่องของ TOON BK ด้วยนะผมเป็น
เดี๋ยวผมจะพยายามลงคลิปบ่อยๆนะครับ
เด็กกระโปรงของพี่เองเอาง่ายๆอ่ะโอเคนะก็ฝากไปติดตามด้วยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่จะไปติดตามนะครับก็ประมาณนั้นนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ